กลับมาไวๆเลย เอาไปอีก อาจารย์ อาจารย์จ้ะ ผม ผมต้องหันนะแม่ก็จะได้ภาพที่เด็ด
ไม่ช่วยแล้ว
<laughs> กลับมา
ไม่ช่วยแล้ว
กลับมาเร็ว กลับมา <laughs> อ่ะมาใหม่ อืมมาใหม่
กูดัง หนึ่งสอง
เออ
ทำอะไร
อย่าล้วงเข้าไปสิ
นานารถนะรถนะ รถ
พี่คะ
อะไร
พี่ทำเอง
ไม่ได้หรอก
ไม่ทำเองมานะมาเขียนนอก ปล่อยกันทั้งหมด
มันเขียนแห้งมันเขียนแห้ง
ปล่อยเลย ปล่อยมันเขียนบ่แจนดอก ดูลิงเข็นลิงครับ ลิงเข็นลิง เออมัน
ฉลาดพร้อมด้วยแบบ
กลับรถ <laughs> ลิงเข็นลิง ลิงจะเอาลิงไปไหน
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่หยัง เหยียบน้ำมาสิ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่
รองเท้าไม่ใส่อ่ะก็เหยียบน้ำมาสิ
พี่เอารองเท้ามาให้ใส่ไหม เอาเอา รถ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 ไงบ้างรถไงบ้างรถไงบ้าง
เอาหลบรถก่อนลูกหลบรถก่อนเร็ว หลบรถหลบรถ หลบรถหลบรถอืม
มานี่ หลบรถกัน
มาแบบนี้มาจุงอ่ะ มาพี่มาพี่มาพี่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  นี่นี่มา
โอ้มันจกเข้าไปเลิกๆปังอ่ะ อืม นี่ก็คอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็หนึ่งตัวครับ เนี่ย ตัวนี้กำลังล้วงปาก เนี่ย เนี่ย ถ้าเอ๋ หนูเป็นอะไร หืม
อยากนอนเหรอ
หนูเป็นอะไรลูก นะคุณ เป็นอะไรลูก หืม นี่ครับเพียบเลยครับเด็กน้อยครับ เด็กน้อยเยอะแยะเลย อะแม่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  อะแม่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  อืม อะไร
ว้าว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 
อัดสอง ล่าสุดอัดสอง ไปไหนกัน ตายเลยตาย
โก้
โอ้โห ดูมันแน่นมากเลยนะพี่นนท์ดูสิ
เดี๋ยวเกี่ยวชมวิวชมวิวว่าชมวิวว่า
ออโต้ อืมเห็นผู้สาวสันดอก หามาหันหน้ามาเลยหันมาพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่เอาแล้ว
ก็ให้น้องนั่งนั่งมาเปียง
มามามา มา
จังไดเป็นคนแบบนี้
อ่ะเห็นไหมเอาแล้วเห็นไหม
ไม่น้องนั่งนั่ง
จุ๊บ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 